พวกคุณผมลืมเปิดไมค์ในการอัดเสียงอีกแล้ว เพราะฉะนั้นคลิปผมก็มาอัดแยกอีกแล้ว โอ้ย คือพูดข้อมูลไปโคตรละเอียดเลย ตอนนี้คือลืมข้อมูลไปละ อ่ะ ทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ Mix and Match นะ รอบนี้ก็จะเป็นคุกกี้ซากุระกับมินช็อกโก้นั่นเองนะ ด้วยความที่ว่าเซตนี้ อ่ะ ผมขอขอพูดเร็วๆนิดนึง เพราะว่าอันนี้เป็นคลิปอัดใหม่ เออ อัดเสียงทับเนาะ คือตัวของมินช็อกโก้เนี่ย ในเซตนี้นะ ยังไงก็ต้องผลัดหนึ่งนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามินช็อกโก้เนี่ย ถ้าคุณไม่เล่นคู่กับมิสโตเรมีเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่ายังไง มินช็อกโก้เนี่ย ถ้าไม่เล่นคู่กับมิสโตเรมีเนี่ย มันจะไม่สามารถผลิตเยลลี่ดาวตัวโน้ตได้นะ มันจะทำให้ตัวของมินช็อกโก้เนี่ย มันไม่สามารถทำแต้มได้ คือถ้าเอามินช็อกโก้ไปเล่นผลัดสองเนี่ย มันก็ไม่ได้ combo bonus อีก เพราะฉะนั้นยังไงมินช็อกโก้ก็ต้องผลัดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ด้วยความที่ว่าเซตมันเป็นแบบนี้เนาะ มันก็ค่อนข้างที่จะล็อกนิดนึงเนาะ อืม เนี่ย คุณดูได้เลยว่ามันมีตัวของเอ่อเยลลี่ดาวตัวโน้ตเนี่ย บอกอยู่ว่ามันจะผลิตเยลลี่ดาวตัวโน้ตเมื่อเล่นกับสัตว์เลี้ยงมิสโตเรมี โอเค เมื่อกี้อาจจะพูดตะกุตะกะนิดนึงนะ โอเค ผมพูดเสร็จละ <laughs> อันนี้คือผมไปพูดข้อมูลละเอียด ผมก็ลืมแล้วว่าพูดถึงอะไรบ้าง แต่เอาเป็นว่ามินช็อกโก้ควรเล่นผลัดหนึ่งนะ ส่วนผลัดสองเนี่ย ก็เลยต้องจำใจมาเล่นซากุระ เพราะว่าเขาเอาซากุระมาให้เล่นเนาะ ซากุระเนี่ย เอ่อ จริงๆเนี่ย อันนี้ผมเอาพรมาผิดนะ จริงๆเอาเป็นพร หมีทั้งหมดดีกว่า แต่ว่าด้วยความที่ว่าหมด Mix and Match เนี่ย มันไม่ได้บังคับให้ใช้พรแคนดี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะ อันนี้ผมเออเอง ผมไม่รู้ไงว่ามันใช้ได้อะอืม หรือแบบใช้ไม่ได้ผมก็ไม่รู้นะ ผมลืมไปแล้วไง แต่ว่าผมเปลี่ยนไว้เพราะว่าบางครั้งอาจจะได้ใช้ซากุระเนาะ โอเคนะ เซตนี้เนี่ยก็เลยจะเป็นแบบนี้เนาะ เซตนี้ก็เลยจะเป็นมินช็อกโก้ผลัดแรก แล้วก็ซากุระผลัดสอง ซึ่งสมบัติที่ใช้ก็จะเป็นเครื่องบินดินแดนดาวเนาะ แล้วก็เครื่องยนต์ แล้วก็ลายแทง คือเซตนี้เนี่ยผมไปลองมาเนี่ย ถอดเครื่องยนต์หรือลายแทงไม่ได้นะ คือถ้าถอดไปชิ้นหนึ่งเนี่ย เซตนี้จะจังหวะเพี้ยนเลย เพี้ยนแบบเพี้ยนมากนะ ทำไม เดี๋ยวค่อยไปดูใน gameplay เนาะ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ย ลายแทงเนี่ยที่สำคัญของมันคือมันให้เลือดแล้วก็ให้ลูกไฟ ซึ่งไอ้ลูกไฟเซตหนึ่งสองเซตของมันอะค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะ จะทำให้มินช็อกโก้เนี่ยทำแต้มได้ดีขึ้นมากๆเนาะ โอเค งั้นไปดูกันก่อนว่าลายแทงมันจำกัดเลเวลไหม ผมไปดูก่อนผมลืมนะ โอเค เหมือนจะเวลไหนก็ได้นะ เพราะว่าลายแทงมันไม่จำเป็นจะต้องตัดเนาะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเวลไหนมันก็ให้เลือดบวกสอง สองหน่วยอยู่แล้วนะ อืม เลือดสองหน่วยนี้ค่อนข้างสำคัญนะ แต่ว่ามัน มัน มันเวลไหนมันก็ให้เท่ากันเนาะ สำหรับเลือดสองหน่วยก็เลยโอเคไม่เป็นไรนะ ส่วนสมบัติที่ทำแต้มสำคัญที่สุดก็คือเครื่องบินเนาะ เครื่องบินเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากในการทำแต้มนะ เพราะว่าตัวของเครื่องบินเองเนี่ยมันมี combo bonus หนึ่ง สองคือพลุดาวในด่านเยอะมากนะ ถ้าใครแบบไม่มีสมบัติอื่นก็แนะนำว่าให้เอาลูกบาศก์ที่ผมจิ้มเมื่อกี้ อ่ะ เอาสมบัติลูกบาศก์นะอืมมาทดแทนก็ได้นะเพื่อความเล่นง่ายนะแต่ถ้าใครแบบมีฝนดาวตกแต่ไม่มีเครื่องบินนะก็ใช้ฝนดาวตกก็ได้นะไม่เป็นไรนะเพราะว่าแต้มมันก็โอเคเหมือนกันโอเคนะประมาณนี้ละมั้งอืมน่าจะประมาณนี้แหละกูอัดอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้นะอ่ะเอาเป็นว่าเซตนี้ก็ประมาณนี้นะให้ดูเป็นประมาณนี้เนาะสมบัติที่ล็อกก็ประมาณสามสิบนี้โอเคงั้นตัดไปที่เกมกันบ้างเนาะว่าจะเป็นยังไง let's go อ่ะเข้ามาที่ในเกมกันบ้างเนาะโอเคนะเซตนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงสำหรับผลัดแรกนะผลัดแรกค่อนข้างเล่นยากเนื่องจากว่าผลัดแรกเนี่ยมันต้องเก็บเยลลี่เองมันไม่มีแม่เหล็กช่วยมันไม่มีอะไรช่วยเลยนะด้วยความที่ว่าผมเล่นเป็นเครื่องบินเนาะเพราะฉะนั้นเซตนี้ค่อนข้างที่จะวิ่งสดนะหนึ่งสองคือเก็บเยลลี่ยากมากเพราะว่าผลัดแรกไม่มีแม่เหล็กเนาะแล้วก็ตัวของด่านมันก็กวนเท้าอ่ะมันอยากให้เราเก็บเองนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเซตนี้ค่อนข้างที่จะแต้มแกว่งนะแต้มแกว่งมากนะแต้มแกว่งแบบแกว่ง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 แบบแกว่งแกว่งนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวของเอ่อสัตว์เลี้ยงมิสโตเรมีเนี่ยมันมีความสามารถในการเพิ่มคะแนนเยลลี่ดาวนะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คะแนนนะที่เวลสิบห้านะเอ้ยไม่ใช่ หนึ่งหมื่น นะขออภัย หนึ่งพัน คะแนนนะคือสัตว์เลี้ยงมิสโตเรมีมันมีความสามารถในการผลิตเยลลี่ดาวอีกนะแล้วก็มีการเพิ่มคะแนนเยลลี่ดาวนะอยู่ที่ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นเมื่อสมทบกับตัวของอ่าไอเครื่องบินดินแดนดาวนะสมทบกับเครื่องบินดินแดนดาวเสร็จแล้วเนี่ยอ่าโดยรวมนะเครื่องบินเนี่ยมันให้ แปดพัน นะสัตว์เลี้ยงมันให้ เจ็ดพัน เอ้ยขออภัยสัตว์เลี้ยงมันให้ หนึ่งพัน นะพอเบ็ดเสร็จกันแล้วเนี่ยคะแนนเยลลี่ดาวเนี่ยชิ้นหนึ่งนะตกอยู่ที่เพิ่มคะแนนอยู่ที่ เก้าพัน คะแนนซึ่งถือว่าเยอะมากนะเยอะจริงๆนะเพราะคือถ้าเป็นในเบรกสุ่มเนี่ยก็ถ้าเป็น buff epic เนี่ยก็คือเพิ่มคะแนนประมาณ แปดพัน ใช่ไหมอันนี้เพิ่ม เก้าพัน เพิ่มมาเยอะกว่า buff epic มานิดหนึ่งนะแต่ว่าโดยรวมมันก็ยังเยอะมากๆนะอืมถือว่าเยอะมากเพราะฉะนั้นการพลาดพลุดาวเนี่ยถือว่าแต้มหายเยอะนะหายเยอะมากคือการพลาดพลุดาวชิ้นหนึ่งเนี่ยแต้มสามารถหายได้แบบประมาณแบบสี่ล้านได้เลยนะต่อพลุชิ้นหนึ่งคือมันด้วยความที่ว่าเราใส่เครื่องบินด้วยเนาะมันก็เลยแบบแต้มค่อนข้างที่จะหายเยอะถ้าเราเก็บไม่ได้นะแต่ว่าด้วยความที่ว่าด่านมันเป็นแบบนี้เนี่ยผมผมว่าเนี่ยอ่าถ้าคุณจะพลาดก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันพลาดมันแค่เสียแต้มเนาะมันก็เลยอาจจะไม่ได้อ่าล็อกมากว่าจะต้องแบบเออเล่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่ามันแบบอ่ะอย่างผมเนี่ยผมก็พลาดลูกไฟเอยนะก็ยังเล่นได้นะคือลูกไฟเนี่ย พลาดได้นะ แต่ว่าพลาดได้แค่ชิ้นเดียวนะ ไม่งั้นคือมินช็อกโก้มันจะ อ่า เล่นไม่ถูกจังหวะนะ จังหวะมันจะเพี้ยนไปเลยเนาะ อืม ก็ประมาณนั้นนะ คือเซตนี้เนี่ย ผัดแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะ เนื่องจากว่าผัดแรกเนี่ยเราจะเก็บขวดเลือดเล็กในด่านได้เรื่อยๆนะ มันเลยสามารถที่จะยื้อชีวิตมันได้จนแบบ จนวิ่งจนสุดอ่ะ เออ ก็ นั่นแหละนะ จุด จุดสำคัญของเซตนี้เลยนะ เพราะว่า เนื่องจากว่าเราจะให้มินช็อกโก้เนี่ยมันเก็บเลือดจากด่านไปเพิ่มเนี่ย มัน มันเลยจำเป็นมากที่จะต้องใส่สมบัติแผนที่เพื่อที่จะเอาลูกไฟจากแผนที่สอง สองเซต เพื่อที่จะมาเก็บเนี่ยเลือดเล็กไอ้ตรงแบบพวกนี้เนี่ยให้มันได้ปริมาณที่เยอะนะ คือถ้าไม่มีแผนที่ชิ้นหนึ่งเนี่ยมันจะตายหน้าขวดเลือดเลยนะ เออตายแบบตายเนี่ย มันจะไม่ถึงขวดเลือดตรงนี้นะ แล้วตรงนี้เราจะได้เลือดจากสัตว์เลี้ยงมายื้อชีวิตอีกครั้งเนาะ โอเค แล้วก็ได้เลือดอีกเห็นไหม คือถ้าคุณไม่มีลูกไฟจากลายแทงเนี่ย คือ เล่นแบบนี้ไม่ได้แน่ๆนะ อืม เพราะฉะนั้นลายแทงสำคัญนะ สำคัญมาก เครื่องยนต์ก็สำคัญไม่แพ้กันนะ ถ้าไม่มีเครื่องยนต์ก็วิ่งมาไม่ถึงตรงนี้เนาะ โอเค งั้นเราก็มาผัดสองซากุระเนาะ ซากุระนี่บอกได้เลยว่า ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรเลย คือไม่มีอะไรจริงๆนะ คือเล่นสบายๆได้นะ คือถ้าผัดแรกเสร็จแล้วเนี่ย คือผัดสองเนี่ยไม่ต้องมีอะไรเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ เล่นเล่นสบายๆได้เลย เมื่อกี้นี้ไก่ร้องนะ ขออภัยนะ คือด้วยความที่ว่าเราทำจังหวะผัดแรกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะ คือผัดแรกเราวิ่งค่อนข้างเยอะนะ แต่ด้วยความที่ว่าผัดแรกเราเก็บเลือดแบบนั้นเนี่ย ซากุระเนี่ย บางคนอาจจะกังวลนิดนึงว่าซากุระจะจังหวะสวยไหม ผมไปลองมาแล้วสวยแน่นอนฮะ จังหวะ skill ท้ายเป๊ะแน่ๆนะ แต่ว่ามันจะมีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือแบบให้มินช็อกโก้แบบมันตายนะ แต่ว่า ให้มันไม่ต้องเก็บขวดเลือดอะอ่ะประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ให้ซากุระเก็บ อ่ามันก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันเล่นยากนะเซตนั้น เพราะว่าด้วยความที่ว่าซากุระมันวิ่งไม่ได้ไกลมากนะ เราเลยต้องต้องลดระยะผัดแรกบ้างนะ แล้วก็ไปเพิ่มผัดสอง เพื่อที่ให้ตัวของผัดสองเนี่ยมันไปเก็บขวดเลือดเล็กเพิ่ม อืม ให้มัน skill ทันนะ แต่มันก็ค่อนข้างที่จะยากนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะเล่นแบบนี้ดีกว่านะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าผัดแรกมันมีการผลิตตัวของเยลลี่ดาวด้วยเนาะ มันเลย boost แต้มจากสัตว์เลี้ยง boost แต้มจากเครื่องบินได้อีกนะ มันก็เลย เอ่อแต้มที่ทำได้เซตนี้จะทำได้ดีกว่านะครับ ส่วนไก่ก็ปล่อยน้องขันไปนะทุกคนก็เดี๋ยวพวกคุณก็ชินนะแต่ไม่ใช่วันนี้นะเดี๋ยวผมไปจับมันทำปิ้งไก่เองนะพวกคุณอ่ะตรงนี้นะฮะ อ่า พยายามให้ซากุระบินสูงๆนะ แล้วก็ดูดตัวของขวดเลือดสัตว์เลี้ยงมาช้าๆเนาะ แล้วก็จริงๆจะสามารถโดดได้สองสเต็ปนะ แต่อันนี้ผมโดดไม่ติดนะ ก็ อ่ะ ได้ประมาณนี้ก็โอเคนะ โอเคนะ เซตนี้ก็ทำแต้มได้ประมาณนี้เนาะ คือตอนนี้เนี่ยปัญหาที่บ้านก็ยังเป็นอีไก่ เวนๆนี่นะฮะ เหมือนเดิม โอเคนะ มาผมจะมาบอกว่า อ่า อ่า ไอคอนเทนต์เนี่ยก็ทำได้เรื่อยๆเนาะ คือก็ตามที่เห็นเนาะ ด้วยความที่ว่ามินช็อกโก้เนี่ยมัน มันเก็บเยลลี่ยากนะ เพราะฉะนั้นจะไปใช้โล่อะไรพวกนั้น จะใช้สมบัติลูกบาศก์ จะใช้เป็นสมบัติหอย สมบัติวงเวทนะ หรือว่าแม้แต่ใส่ตัวของโล่ผู้พิทักษ์นะ หรือโล่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย อ่า มันก็ได้นะ เพราะว่าตัวของเซตนี้มันเก็บเยลลี่ยากมากนะทุกคน อืม มันเหนื่อยมากในการเก็บเยลลี่ เพราะฉะนั้นจะใช้ก็ได้นะ อืม ก็ไม่ผิดอะไรนะ โอเค เซตนี้ก็จะประมาณนี้นะ ในด่านนี้แต้มที่ผมทำได้ก็ เจ็ดเจ็ดห้า ตามที่เห็นเนาะ คือ อ่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะมาพูดถึงก็คือ อ่า ช่องผมเนี่ยมีการเปลี่ยนชื่อช่องนิดนึงนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าในด่านนี้เนี่ย เอ้ย ขออภัยอ่ะ อ่า ในชื่อเก่าเนี่ย ชื่อเก่ามันไปโดนกับสินค้าชิ้นหนึ่งในตลาดนะ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนเนาะ เพื่อหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์ แล้วก็ เอ่อ เพื่อให้เขาแบบสบายใจนะ เราก็สบายใจเหมือนกัน ก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อนะ อ่า ชื่อใหม่ก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวทุกคนก็ชินนะ เพราะว่าทุกคนได้ยินเสียงไก่ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าช่องอะไรเนาะ อืม ประมาณนี้นะทุกคน อ่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ อืม ไม่มีอะไรแล้วนะ ส่วน Mix and Match รอบหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูไปนะจ๊ะ แต่ว่ารอบนี้ผมขอไปพักผ่อนก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ฝากไปทำเอาไก่ตัวนี้ไปทำปิ้งไก่เลยนะครับ โอเค บ๊ายบายทุกคน